สวัสดีค่ะ น้องแหม่มนะคะ อาจารย์แหม่มสิริปิยาผาดวง หรือชื่อแหม่ม ดารานะคะ ในหลาย ๆ ที่ที่ ชวนทุกท่านนะคะ ร่วมหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งแหม่มบอกบุญมาทั้งหมดก็ปีนี้ปีที่หกที่แหม่มเข้ามาร่วมกับพระองค์ท่านมาหล่อกับกลุ่มธรรมะสบายดี สิ่งที่แหม่ม ตั้งใจด้วยความที่ไม่รู้ด้วยด้วยไม่พูดแล้วขนลุกทำไมถึงได้รักพระเจ้าตาก เห็นคุณความดีในว่าถ้าไม่มีพระองค์ท่านเราจะไม่มีแผ่นดินประเทศไทยอยู่ณตอนนี้ เราสร้างสมเด็จพระเจ้าเราหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมาทั้งหมดเจ็ดสิบบัลลังก์ปีนี้เราจะหล่อทั้งหมดสิบแปดบัลลังก์ซึ่งเป็นแปดสิบแปดบัลลังก์ทั่วประเทศไทยซึ่งเป็นปีสุดท้ายแผ่นทองทุกของทุกท่านที่ร่วมบุญร่วมเอ่อร่วมเขียนมาแหม่มจะนำมาร่วมหล่อในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานอนุโมทนาบุญ กับเรากลุ่มธรรมะสบายดีด้วยนะคะ